กรอบแว่นโคตรเจ๋งบิดงอได้ด้วย เวลาหัวร้อนสามารถเขวี้ยงโยนเหยียบทับได้เต็มที่เลย แถมใส่แล้วสบายตามากๆ เล่นเกมหรืออยู่หน้าจอคอมได้นานขึ้นไปอีก พอใช้แล้วดีจริงเลยอยากแนะนำครับผม เมื่อคุณบอกความลับเพื่อนและเพื่อนสัญญาว่าจะไม่บอกใคร มึงเป็นเพื่อนซีกูใช่ไหมใช่ มึงจะเอาความลับนี้ไปบอกใครไหมไม่บอกหรอก ก็คือว่าเมื่อคืนฉันไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม ฉันก็เลยอาจจะ เออคือมึงอัดคลิปอยู่เหรอ อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเปล่าสงสัยไอโฟนเขาอัปเดตน่ะ มันคงจะรวนก็เลยเปิดแฟลชค้างไว้อะ เอออย่าใส่ใจเลย ไว้ไปซ่อมที่หลัง โทษทีถึงไหนแล้วนะ ก็คือว่าฉันไปเจอผู้หญิงที่โคตรน่ารักเลยว่ะ ฉันก็เลยห้ามใจไม่ได้อาจจะ เฮ้ยพวกมึงทำบ้าอะไรเนี่ย ไงนะ มึงทำอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ กูทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์น่ะ โปรเจกต์ช่างแม่มึงสิ แต่มึงอัดเสียงกูอยู่เนี่ย โอเคพวกใจเย็น งั้นช่างโปรเจกต์มันตกลงกูไว้ใจมึงได้ใช่ไหมแน่นอนยังมีเพื่อนที่ดีกว่ากูอีกเหรอ หลังจากนั้นฉันก็มีอะไรกับเธอ พอฉันกลับมาบ้านแล้วเห็นหน้าเจสซี่ทีไรฉันก็กลัวที่เธอจะรู้ว่าอะไรนะ เจสซี่ ผมไม่ตั้งใจคอหาคุณนะ พอดีมือไปโดน ไม่นะ เอาล่ะที่รัก เดี๋ยวรอฉันเลิกงาน พอกลับไปเราต้องเคลียร์กัน มันเป็นอุบัติ วิธีแก้ปัญหาเมื่อคุณติดเกมมือถือ เสร็จฉันละ นี่อดัม ฉันโทรมาทำไมกูตัดสายทิ้งอะหวัสดีที่รัก คุณเล่นเกมมือถืออยู่อย่างนั้นเหรอ ถ้าเลือกระหว่างฉันกับเกมคุณจะเลือกอะไรจะ ไม่ได้การละ ผมต้องเลือกคุณสิ โอ้ที่รัก แก้ปัญหาด้วยการมีสี่แขนแม่งเลย ฮึบเออ เล่นเกมไปแกว่งชิงช้าไป หรือจะปั่นจักรยานคู่แล้วเล่นเกมไปก็ยังได้ ฮึบเฮ้ยมาแล้ว ฮึบเจ้านี่แน่เยี่ยมมากที่รัก เจ๋ง เมื่อคุณเจอถังขยะที่ต้องแยกเยอะเกินไป เฮ้ยช้าก่อน ถังนี้ทิ้งได้เฉพาะกระดาษเท่านั้นน่ะ อย่างอื่นห้ามทิ้ง อ๋อได้งั้นทิ้งถังละกัน <laughs> เดี๋ยวถังนี้ก็ทิ้งได้เฉพาะแก้วเท่านั้นน่ะ ทิ้งโชว์เลย อะไรอ่ะ ห้ามทิ้งขวด งั้นถังข้างๆคงไม่มีปัญหานะ <laughs> ไม่ ถังนี้ทิ้งได้เฉพาะพลาสติก ก็นี่ไงพลาสติกอะพลาสติกที่มีของเหลวอยู่ข้างในเท่านั้นเพียบกินไม่หมดทิ้งได้ อย่างอื่นห้ามทิ้ง เฮ้ยจะบ้าตาย เฮ้ยเดี๋ยวนะนาย ถังนี้เอาไว้ทิ้งยาง เพราะงั้นเราเราทิ้งได้ แต่มันติดแม็กมันด้วยนะ ก็กูจะทิ้งอะแล้วไงอะมันยังเหลือถังสุดท้ายที่ทิ้งได้ทุกอย่างอยู่ดีอะอาซาถังนี้ทิ้งได้เฉพาะกระป๋องเท่านั้น ห้ามทิ้งขวดน้ำ มึงรู้อะไรไหม กูจะ เอากลับไปทิ้งที่บ้านอาจจะ กดอะไรกูวะ ไม่มีใครเข้าใจเราก็ต้องแยกขยะนะว้าวเดี๋ยวก่อน ที่ไม่มีให้ทิ้งถังขยะของนายหรอก เก็บไว้ใช้เองเถอะ เมื่อคุณไม่อยากอ้าแขนเพราะรักแร้คุณ และนี่คือปัญหาเมื่อคุณชี้ให้เพื่อนคุณมองสาวแบบเนียนๆ วันนี้กูไปซ้อมกูก็เต้นดีนะเว้ยทำไมกูโดนว่ามึงอาจจะไม่เป๊ะหรือเปล่าอาจจะเดี๋ยว คนนั้นน่ารักปะคนไหนสาวเสื้อดำที่นั่งอยู่ตรงนั้นไง ลองส่องสิ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน มึงจะไปไหนน่ะ ไหนวะ กูจะดูใกล้ๆอาจจะ เพื่อนมึงจะชะโงกทำไมเนี่ย
ก็แค่อยากรู้ว่าน่ารักแค่ไหนอะ
แล้วกูต้องทำไงอะมึงควรแค่ชำเลืองมองแล้วก็ส่องแบบเนียนๆอะจะโย่ ฮะอะอะไรกูก็ส่องไง กูผิดตรงไหนอะส่องแบบนั้นคือโรคจิตแล้วเว้ย เอาเอามานี่ ทิ้งไป ฟังให้ดีนะ แค่มึงมองแบบเนียนๆ เดี๋ยวฉันจะ ฮะโอ้กูแค่อยากเก็บภาพคนที่มึงชอบไว้เป็นที่ระลึกน่ะ เขาไม่รู้ตัวหรอก ไม่มีทางมึงตั้งกล้องขนาดนี้เนี่ย แล้วกูคิดว่าเขารู้ตัวนานแล้วด้วย อะจะเอา อ้าวตาบอดเฉย บอกแล้วกูโคตรเนียน